ได้ยินไหมคะ
วันนี้ที่รอคอยใช่ไหม
ก็ไม่ต้องไปแตะไปแงะแล้วไง กว่าจะเห็น
เห็นไหมไปแซวเขามากเขามาเองเลย พี่เอสพามาเลย
แหม
ก็มินไม่เปิดเขา
โอ้
ก็ดีแล้วไงผู้ชายพูดเราไม่ได้พูด
5 4 3เอาวันนี้เปิดตัวค่ะ
ไปเซนเตอร์
ค่ะใช่ค่ะวันนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ Up and Under เป็น shapewear ค่ะก็น่ารักเป็นคอนเซปต์แบบ empowering beauty ก็คือเราสวยได้ในแบบเราแล้วก็มี product ตัวเนี้ยที่ออกมาเพื่อตอบโจทย์สาวเอเชียแล้วก็ผู้หญิงที่แบบบางทีเราต้องเร่งรีบออกงานแล้วก็ยังต้องสวยทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ในฐานะพรีเซนเตอร์ตัวมีนเองมีส่วนช่วยอะไรถึงในการออกแบบหรือว่า present อะไรในความเป็นตัวของเราบ้างครับ
จริงๆด้วยนวัตกรรมอ่ะเขาทำนวัตกรรมมาดีมากก็คือ Air Light อะนะที่มันช่วยให้เราไม่ร้อนแล้วก็ ใส่ง่ายใส่ได้ทุกวันใส่ได้ทุกชุดทุกแบบมีแบบสมมุติเราใส่เดรสที่แบบเว้าไปแบบตรงกลางอกเงี้ยมันก็เก็บไปได้แล้วก็ยังดันหน้าอกให้ด้วยสำหรับสาวๆที่แบบอาจจะไม่ได้มีหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเว้าเสื้อเว้าหลังเงี้ยมันก็ช่วยได้หรือว่าบางทีแบบ ช่วยเก็บก้นเก็บต้นขาอะไรเงี้ยมันก็จะเหมาะกับสาวๆแล้วชุดปัจจุบันที่เราออกแบบมาแฟชั่นมันก็ปรับเปลี่ยนขึ้นเรื่อยๆเนาะ
เว้าขึ้นทุกวัน
เว้าขึ้นทุกวันประหยัดผ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตอบโจทย์ในปัจจุบันกับสาวๆด้วยใครๆก็ใส่ได้
แสดงว่าส่วนเกินนี่เก็บหมด
เก็บหมดค่ะเก็บหมด
ก็เรียกว่าเป็นตัวช่วยของสาวๆเลยเนาะ
ใช่ใช่แบบสมมติว่าเราบางทีเราไม่ได้อ้วนแต่ว่าวันเมื่อวานเราไปกินส้มตำมาอย่างเงี้ยแล้วโซเดียมนิดนึงอูมามิหน่อยอะไรเงี้ยมันก็บวมมันก็เช้ามาเราก็ใส่อันนี้ได้เลย
มีแล้วช่องทางการจัดจำหน่ายหลายๆคนสงสัยว่ามันมีที่ไหนมันมีอะไรยังไงบ้าง
ก็มีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ออนไลน์ก็หาได้ทั่วไปเลยค่ะแค่พิมพ์ Up and Under ก็จะขึ้น shop แต่ก็จะต้องดูเขียนว่า Official Shop นิดนึงนะคะ
แล้วคอลเลคชันที่จะเปิดเนี่ยมันขึ้นอยู่ตามฤดูกาลป่ะหรือว่ามันแล้วแต่
มันมีตลอดค่ะใช่แล้วก็บางฤดูกาลก็อาจจะมีแบบมีกิมมิคบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบรนด์นี้ขยันขยันทำกิมมิคออกมามีลูกเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยแบบมีกระเป๋าผ้าล่าสุดมีกระเป๋าผ้า Empowering Beauty มินใช้ด้วยนะมินใช้ถือเดินพารากอนอะไรอย่างเงี้ย
เหมาะกับแฟชั่นในยุคของผู้หญิง
ใช่ใช่เดินสยามเดินอะไรมันก็เหมาะกับเราที่เดี๋ยวนี้เราก็รักโลกด้วยแล้วก็ถุงก็ช้อปปิ้งก็ใส่ได้เลยเนี่ย
ในฐานะพรีเซนเตอร์เรามีส่วนช่วยเยอะไหมครับสำหรับในการแบบเป็นแบรนด์ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว
ก็เราก็มีส่วนช่วยในการเขาเรียกว่าเป็นคนกระจายข้อมูลให้กับหลายๆคนทราบทั้งในแพลตฟอร์มของเราแล้วก็เวลาที่ใครเจอพอหลังจากที่ตัวเองได้ลองแล้วได้สัมผัสจริงใช้จริงอ่ะ ใช้ก่อนอยู่สักพักเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันสบายก็เอาไปให้คุณแม่ใส่คุณแม่ก็ชอบคราวนี้ก็ลามไปเยอะมากเลยค่ะทุกคนก็แบบมันคืออะไรอยากใส่บ้างทุกคนก็ใช้ต่อๆขอซื้อกันแบบเราก็แบบเราไม่ได้ขายนะคะไปที่แบรนด์ได้เลยค่ะมินไม่ได้ขายค่ะอะไรเงี้ย
เรียกว่าใช้ชีวิตในเมืองไทยแบบว่าเจออากาศร้อนๆก็สามารถแบบได้สบายสะดวกสบายแบบไม่อึดอัดอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ใส่ง่ายสบายใส่ได้ทุกวันค่ะ
ฝากหน่อยไหมครับเผื่อแฟนๆคนไหนสนใจอะไรอย่างนี้
สำหรับใครที่สนใจก็หาซื้อได้ทั้งในออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เนาะก็ search มันก็ขึ้นเลยก็สามารถใส่ได้แค่ใส่ได้แค่ใส่ก็สวยแล้วค่ะ
สวยเหมือนมิน
แล้ววันนี้ก็สวยเลย
เออ
หมายถึงอะไรหมายถึงอะไร
วันนี้แบบ
วันนี้
หมายถึงอะไร
ในงานนอกจากจะแบบเปิดตัวนี้แล้วมันยังมีเปิดตัวคนรู้ใจด้วย
เปิดตัวด้วยเออ
ไม่ถึงกับเปิดตัวเขาเอาดอกไม้มาแสดงความยินดี
ไม่ถึงกับเปิดตัวเลยเปิดเลยแหละ
หรอ
อาจจะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
เออ
ไม่ก็ครั้งที่แล้วไปแซวเขาเปล่าอ๋อ
อ๋อ
ช่วยไม่ได้เรา lucky in game lucky in love
อาการมันเป็นยังไงล่ะหอบเขาหอบดอกไม้ดอกกุหลาบนะ
เออ
มาให้ถึงหน้าเวทีเลย้
ได หอบดอกกุหลาบเขาบอกว่า100ดอก
โอ้นับแล้วเหรอ
เขาเขียนอยู่ในการ์ด
อ๋อ
ความหมายคืออะไรอ่ะ
ความหมายคืออะไรนะ แบบเหมือนรักนิรันดร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แสดงถึงความมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
จริงๆรู้สึกไงคนมองว่าเปิดตัวครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีเพราะเราก็ไม่ได้ปิดเราก็ไม่ได้เปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เราอาจจะไม่ได้ไปชอบแบบมาพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นผู้หญิงเนาะ
แนะนำตัวให้เขา
อ๋อ
แนะนำตัวเขาให้เพื่อนๆพี่ๆหน่อยเออ
จะได้เขียนข่าวถูก
เควินเขียนยังไงนะเขียนไม่เป็นเลยส่งภาษาไทยขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
ก็เขียนได้แล้วไ
อ่า
เอาแนะนำหน่อยเร็วแนะนำ
ง
เออส่งภาษาไทยขึ้นมาทันทีเลยบอกหน่อยสิ
ก็เป็นคนน่ารัก
เขาชื่ออะไร
ก็รู้อยู่แล
เอาก็พูดให้หน่อยส
้ว
เราต้องพูดไงเผื่อแฟนๆไม่รู้พวกพี่เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือน
ิเออ
เดี๋ยวออกเสียงผิด
กัน เออกลัวเขียนผิดแต่
เออ
เรียกอะไรเรียกคุณเค
เขียนข่าว เออเขาเป็นคนที่ไหนครับดูเหมือนเป็นลูกครึ่งเลยปะ
ไม่ค่ะแต่ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษเป็นหลัก
อ๋อ
ใช่ ใช่
แสดงว่าเขาฟังพวกพี่ไม่รู้เรื่องแน่เพราะพี่พูด
เขาฟังรู้เรื่องเขาไทยด้วยอังกฤษได้ค่ะใช่
เอาเหรอ พอจะบอกได้ไหมเขาเป็นใครทำอะไรยังไง
เขาก็เป็นนักธุรกิจแหละ
เอา แค่พอสังเขป
ก็เป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งค่ะท่านหนึ่ง
เออ
ใช่
ลูกครึ่งไหม
ไปถามเขาสิ
เอา
ไม่
แต่เหมือนลูกครึ่งแต่ว่า ป้าเขาลูกครึ่งป่ะ
เราไม่ค่อยคนไทยแท้เลยเหรอ
มี
เขาต้องไปสืบเชื้อสายกันเองอะ
สามารถเรียกเขามา
ถ้าถามมินก็คือไทย
สามารถเรียกเขามา
ใช่แต่มินว่าเขาก็มีคงมีเชื้ออะไรแหละ
อ๋อ
เอาดอกไม้มามอบตรงนี้ให้เป็นทางการอีกรอบนึงได้ไหม
ไปเรียกมาสิ
เฮ้ยอย่าท้านะ
เฮ้ย อยู่ไหนจ้า
อย่าท้านะ
เรียกมา
จริงๆเขาเขินนะการที่แบบมาเจอสื่อเยอะๆอย่างเงี้ยเขินนะ
เออ
เขาก็เขินแหละตามภาษาใช่แหมก็กล้องสาดซะขนาดนั้นแปดแผลบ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 ขนาดนั้น
เออ แต่เรา แต่เราดูไม่เขินนะเราดูชิลจัง
หรอจริงเหรอ ตอนนี้หน้าชาแล้วนะ
เอาเหรอ
เราเรียกแทนตัวเขาว่าอะไรนะเรียกแทนตัวเขาว่าอะไร
อะไรนะคะ
เรียกเขา
เบส
ว่าอะไร
หรือว่ายังไง
ที่รัก
โอ้ยมีหลายชื่อ
อ่า
นี่เรียกพี่เอสเรียกผู้จัดการมีมาสัมภาษณ์ดีกว่า
มันนี่เปล่า
มีที่รักนะเมื่อกี้
เออแทนตัวกันว่าที่รัก
มีหลายอย่างมีหลายอย่างมีหลายอย่าง
หมี
เป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนอย่างที่สัมภาษณ์มาตลอดเป็นเพื่อนกันมา10 ปีแล้วค่ะถ้านับรู้จักกันปีนี้น่าจะ12 ปีแล้วค่ะ
โอ้
ใช่
แล้วตกลงเป็นที่รักกัน นานแค่ไหนแล้วนะ
เนื้อน่า <laughs> ก็ นั่นแหละค่ะ
อ้าว
<laughs> ไม่รู้เริ่มตอนไหนเหมือนกันต้องเรียกเขามานับ
นับตั้งแต่ตอน
ใช่ คือมันเป็นเพื่อนกันมาตลอดอ่ะมันไม่รู้จะนับตอนไหนอ่ะ
ภาพเบอร์นั้นไหม เออ นับตอนลงภาพเบอร์ไหม
เออก็ได้นะ
อ๋อเหรอ
ต้องไปถอยวันดู
อ่า
ใช่
2 ปีปีกว่า
ปีกว่า
ใช่
ปีกว่าที่เป็นแฟน
เอ้ย
ไม่มันไม่มีสถานะบอกนะตอนแรกอ่ะ
อ๋
ใช
เออ
อ่
ก็เปิดตัวแล้วไง
เหมือนแบบเหมือนข้าม friend zone อะไรอย่างเงี้ยข้าม friend
โอ้ย
แล้วตอนนี้เรียกแฟนได้เต็มปากไหมคะ
zone ข้ามยากแต่ข้ามได้นะ
เราเรียกเต็มเต็มเลยไหม
เออเรียกแฟนได้เต็มปากไหมคะตอนนี้
ใช่
พี่จะได้เขียนถูก
เออ เออเรียกอะไรดีเรียกอะไรดี
พยักหน้า
ก็เรียกแฟนแล้วแหละ
ก็เปิดตัวขนาดนี้แล้ว
เออ
เรียก อยากเรียกอะไรก็เรียก
<laughs>
ที่เราเรียกว่าแฟนได้ไหม
ก็คนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คบกันอยู่อ่ะก็คบกันอยู่อ่ะดูแบบ
ก็เป็นแฟนนั่นแหละ
แล้วเรียกอะไรก็เรียกไป
<laughs>
จากเพื่อนที่สถานะมามัน feel มันเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าคบกับเป็นเพื่อนกันมาก่อนมันใช่กว่า
เออ
มันแทบไม่ต่างเลยอ่ะมันรีวิวใช่ไหม รีวิวระหว่างการเป็นเพื่อนกับการข้าม friend zone ใช่ไหม
เออ
มินว่ามันเหมือนเดิมคือแบบแทบไม่ต้องปรับอะไรเลยคือแบบมันเหมือนกับเขารู้จักเราเรารู้จักเขามานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าถามมินอาจจะแบบว่า10 ปีที่แล้วมินอาจจะเป็นเวอร์ชันเด็กๆหน่อยเขาก็อาจจะเป็นเวอร์ชันเด็กๆหน่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยบางทีก็
อืม
แต่ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ
อ๋อ
ก็จนทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยทะเลาะกันเลย
อืม
มันก็เลยเป็นความสบายใจอ่ะมันเหมือน support กันทุกเรื่องเราอยากทำงานเขาอยากทำงานก็ support กัน
เควินเขา spoil เราหรือเปล่า
ก็ spoil อยู่นะ
เออ
ก็แบบเหมือนดูแลเสิร์ฟน้ำแบบสวมรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย้
เออ โอ เจ้าหญิงเลยนะ
เจ้าหญิง <laughs> เขาดูแลดีค่ะเขาดูแลดี
เออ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 แล้ว
เป็นจุดที่แพ้ใจเลยไหมคะแบบว่า
เออไปแพ้อะไรไปแพ้ใจอะไรเขา
แต่คือเขาดูแลอย่างเงี้ยตั้งแต่เป็นเพื่อนแล้วแต่ว่าตอนนั้นมันยังมีความว่าเพื่อนเนาะบางอิริยาบถเขาก็ทำไม่ได้
อืมอืม
แล้วก็เราก็ไม่คิดกับเขาแบบนั้นด้วยแบบตอนนั้นก็คือจริงๆตอนสมัยเป็นเพื่อนมีคนเชียร์เยอะมากแม่มินก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม อ๋อ
ใช่แล้วมินก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่าพูดแบบนี้นะแบบขนลุกอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเรายังพูดกับแม่อยู่เลยว่าแบบเราไม่สามารถคิดกับเขาแบบนั้นได้เพราะมันเป็นเพื่อนไงใช่แล้ว
เออ
ตอนนี้แม่ว่าไงคะแต่งเลยเลยไหมคะเพราะว่าแม่เชียร์มาตั้งแต่ต้น
ใช่
แม่ก็เอ็นดู
เออ
แม่ก็เอ็นดูเขามากมากกว่ามินอีก
แม่ถามค่ะเมื่อไหร่แต่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถามอ่ะเขาปล่อยมินตามสบายอะไรอย่างเงี้ย
งั้นพี่ถาม
แล้วเราเมื่อไหร่ดีคะ
เอา
งั้นพี่ถามเลย
ถามเขาสิเขาต้องขอเราได้มินไปขอเขาได้ไง
<laughs> เพราะมินเคยบอกว่าถ้าเปิดปุ๊บคนนี้คือแบบใช่แน่นอน
ก็ถ้านะปัจจุบันถามมินนะมินก็ว่าก็ใช่อ่ะ
เออ
แต่ก็แบบ มันเป็นเรื่องอนาคตอ่ะใช่ เราอาจจะยังไม่สามารถออกมาให้สัมภาษณ์แบบการันตีอนาคตอะไรได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้านะวันนี้คือ
เออเออเออ
มันคือการมีความสุขณปัจจุบันเลย
เออ
เขาก็ทำให้มินมีความสุขนะ
จะมีโอกาสได้ออกงานคู่หรือสัมภาษณ์คู่อีกไหมครับหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีคนติดต่อมาอะไรเงี้ย
ก็ติดต่องานได้ค่ะ
เออ
รอบหน้าก็เรียกเขามาสัมภาษณ์เองเนาะ
อ๋อ
เราให้เป็นผู้หญิงยืนสวยๆบ้าง
รอบนี้เลยได้ไหม
ฮะ
เรียกว่าสัมภาษณ์รอบนี้เลยได้ไหม
ก็เขาไม่มาไม่ใช่เหรอ ได้เขาไปถามเขาแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใช่
ไอ้มีรู้สึกไงบ้างถ้าเกิดว่าวันนี้เราเปิดหน้ามาแล้วอย่างเงี้ยคนต้องไปหาเปิดวาร์ปแน่ๆงานเนี้ย
เอออนุญาตให้เขาเปิดวาร์ปไหม
เปิดได้เลยคือมันไม่ได้ปิดแต่เขาปิด private เขาจะรับหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องนะ
อ้าว
แบบแต่เขาไม่ลงรูปตามไปเขาก็ไม่ลงรูปอ่ะ
น้อยใจเขาเหรอคะ
งั้นฝาก
อะไรนะ
น้อยใจไหมไม่ลงรูป
เขาไม่เล่นโซเชียล
อ๋อ
คือแบบ
งั้นฝากมินเล่นโซเชียลแทนเขาได้ไหม
ต่อไปเราลงรูปเปิดหน้า
เออ
เออเรา
ได้แล้วนะ
ลงรูปเปิดหน้าให้ทุกคนได้เลยได้ไหม
โอ้อัพภาพคู่ได้ไหมอ่ะ
แหมเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปกันไปเยอะไม่ใช่หรอ
มันไม่พอไง
เอามันไม่
แล้วต่อไปจะลงรูปแบบเปิดหน้าเลยไหมไม่ได้คนละ
เออไม่ต้องบิดไม่ต้องเบลอแล้วเนี่ยขอร้อง
ไม่ต้อง
ได
ล่ะ
ไม่ต้องโปรยดอก้ไม้
จะถามเขาว่าเข้าพร้อมมินก็พร้อม
ไม่แล้วตัวมินเองอะถ้าเกิดหลังจากเนี้ยคือเปิดตัวแล้วอะ
เออ เออ
มินพร้อมเปิดเต็มที่เลยไหม
เราพร้อมที่จะลงรูปแบบว่าเห็นหน้าชัดๆคู่กันไปเลย
เออ
ก็ลงมินก็ลงได้นะถ้าถามมินแต่ว่าแบบอาจจะต้องแบบแต่มินส่วนใหญ่มินจะถามอยู่แล้วเวลาลงรูปแบบลงมีเพื่อนก็จะถามว่าลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ๋อต้อง
หน้าอ้วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ได้รับการอนุญาตจากเขาก่อน
ใช
คือเขายังไม่พร้อมว่า
่ ก็ใช่ก็เขายังไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่ลงรูปหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ เราว่า ก็เป็นเรื่องของอนาคต
เนี่ยเขาก็ว่าเป็นแฟนมินพีชญาอย่างเงี้ยเขาเป็นไงบ้าง
อันนี้ก็พยายามให้เป็น
คนรู้ใจคนรู้ใจนะบอกว่าเป็นคนรู้ใจเออ
มินว่าเขาก็ชินแล้วแหละ คือเขาก็แบบ รู้จักกันมา10 กว่าปีแล้วอะมันปิดอะไรไม่มิดแล้วอะ
เออ แล้วถ้าพาดหัวอะไรว่าเป็นแฟนนุ๊กเขาคงไม่ตกใจใช่ไหม
พลาดเบาๆหน่อยเดี๋ยวรอบหน้าเขาแบบกลัววงการบันเทิงเลย
เอา โอ้โห
คนรู้ใจที่เรียกว่าที่รักได้ไหมคะ
ไหนมินลองซ้อมเรียกแฟนสิคะ
ฮะอุ้ยอะไร
รีวิวการซ้อมเรียกแฟนหน่อยเลยไม่เคยมีแฟนเลยไม่รู้
อยากให้ซ้อมเรียกแฟนแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ยกตัวอย่าง
ตัวอย่างอะไร
สักหนึ่งท่อน
มันก็ต้องไปเรียกกันเองสิ
แฟนเรามียังไงคะ
จะมาเรียกอะไรตรงนี้เล่า เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
เออ
มีแต่ว่าตอนนี้เขารู้ว่าจะมาเจอหน้าสื่ออะไรอย่างเงี้ยเขามีปรับสภาพแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ กับพวกเราหรือเจออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาก็เริ่มที่จะยอมรับไปกับความชินนั้น
มินว่าหลังจากที่เขาดูสัมภาษณ์มินไปเรื่อยๆอ่ะเขา <laughs> ก็คงจะเริ่มแบบ
ผ่อนคลายเนาะ
ผ่อนคลาย <laughs> เพราะว่าเราก็ตอบแบบไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้
เออ
บางทีคอมเมนต์ที่เขาไปอ่านในสื่ออย่างเงี้ยมันก็จะมีเนาะที่แบบว่า แบบสื่อเราบางทีก็มันก็เติมแต่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยตามอรรถรสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเริ่มเข้าใจพวกเรา <laughs> ว่าแบบสาวแบบแวดวงของเรามากขึ้นว่ามันบางทีมันไม่ได้ถือสากันนะมันเป็นเรื่องน่ารักกุบกิ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เขาขี้อายบ้างปกติอยู่แล้วตอนที่คบกับเรา
ไม่นะแต่เขาก็จะเป็นฝรั่งฝรั่งนิดนึงก็คือแบบมีความเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเรื่องสิทธิมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อายุเท่ากันเป็นเพื่อนกัน
ใช่ใช่เป็นเพื่อนกัน
ตอนนั้นก็จะแฟนๆเนี่ยเขามาแซวว่ายินดีด้วย ก็
ก็รับไว้ค่ะ <laughs> ก็
แล้วทีนี้เวลาไปไหนมาไหนไปเดทกันคือ แฟนๆเห็น
จริงๆไปไหนมาไหนกันตั้งแต่10 ปีที่แล้วแล้วนะ
อ๋อ
แล้วจริงๆแฟนแฟนคลับมินก็เคยเห็น
อืม
อาจจะแบบว่าแวบเห็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีแฟนคลับมินก็ตอนสมัยที่มีข่าวแรกๆอ่ะ แฟนคลับมินรู้แล้วว่าเป็นใครนะเพราะว่าเขาเคยเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแฟนคลับเชียร์เหมือนพวกพี่ไหมที่อยากให้มีข่าวดี
เออ
เชียร์อะไรหรอ
หมายถึงว่าก็ถือว่าแฟนพวกพี่ก็เชียร์ให้หนูมีข่าวดีเลยไง
เอา
อ๋อเหรอน่ารักจังก็
ไม่แล้วแฟนคลับพวกเราเชียร์ไหมเพราะเขาเห็นมาก่อนพวกพี่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้ถามเรื่องนี้เลยเดี๋ยวไปถามก่อนนะ
ตอนมีอยากแต่งยังอ่ะ
มินเหรอมินยังอยากทำงานอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มินทำหลายอย่างเกินไปแล้วอะไรเงี้ย
ถามเขายังครับ
เออถามเขาหรือยัง
เขามีเปิดไหมอ่ะ
ยังเขายังไม่ได้ยังไม่มีการแบบว่าพูดอะไรจริงจังเป็นกิจลักษณะอะไร
แสดงว่ามีบ้าง
จริงๆคุณพ่อก็ถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ ชิวๆอะไรอย่างเงี้ย
พ่อเขาหรือ
เพราะเราเพราะเรา
ว่าเรา <laughs> ว่าอย่างผมหลัง
เขารีบไงแต่คนอุ้มคือเราไง <laughs> เราก็เลยแบบว่า
อ๋อ
แล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ยใช่เวลาคุณพ่อเร่งมากๆก็เลยบอกเขาว่าไปมีเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
<laughs> ไปมีเองอะไรอย่างเงี้ย
คือลาย
ก็จะแซวกันไม่สนิทกับคุณพ่อมากไง
อ๋อ
บางทีเขาบอกว่ามีเลยเดี๋ยวเขาเลี้ยงเองเดี๋ยวเขาจ่ายเงินเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
น้องคือเรา
ใช่เราก็เลยบอกว่าไม่เชื่อหรอกอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าแม่ก็ปลื้มพ่อก็ปลื้ม
เขาก็แซวๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือเรายังไม่พร้อมแหละ
มินว่าด้วย timing อ่ะมันยังไม่ได้ ใช่มันเดินทางเยอะมากเลยนะคะตอนเนี้ยบินต่างประเทศบินไปต่างจังหวัดบินกลับมาเนี่ยวันนี้บินมา2 วันเดี๋ยวพรุ่งนี้บินอีก3 วันบินกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแบบ มันจะยากอยู่เหมือนกัน
หรือว่าปีนี้แน่นปีหน้าว่าใหม่
ตอนนี้คิวยาวไปถึงเดือน6ปีหน้าแล้วนะ
โอ
แล้วว่ากลางปีหน้าแต่ง
้ อ้าย
ว่างแล้ว
ว่างแล้ว
กลางปีหน้าเปิดกล้องอีกเรื่อง
อ๋อ
ไม่มีช่องว่างให้ความรั
มีตลอดค่ะแต่ว่าเรื่องของพิธีเรื่องของพิธีก็ไม่ได้รีบอะไร
เรื่องแต่งงาน
เว้นไปก่อน
ทำงานก่อน
เราเป็นนัก manage
โอ้เราก็ค่อยๆไปตามธรรมชาติ
เออ
จริงๆมินวางแผนไว้สักกี่ปีดีถึงจะแต่งงาน
ไม่ได้ plan เลยอ่ะมินว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกเวลาเคยมีผู้ใหญ่บอกว่าเวลาเราพร้อมอ่ะมันจะพร้อมเอง
เออ
คือมันไม่ใช่ว่าเราเห็นเทรนด์ว่าเพื่อนแต่งไอ้นั่นคนนั้นมีลูกคนนี้แต่งงานบางคนโสดเนี้ยคือมินเป็นคนที่ไม่ตาม
ไม่ตามเทรนด์
อะไรเลยคือมินแบบว่าฉันมีความสุขแบบนี้แล้วก็เราเป็นตัวของเราแบบนี้อะไรเงี้ย
ถ้าเขาคุกเข่าขอแล้วคะ
ก็คง <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่กลัวลูกหล่ออะไรอย่างนี้
ฮะว้ายแรงมาก
ใช่เราต้อง
เป็นคำถามที่แรงมากเลย
ผู้หญิงไง
เราต้องแบบ
แรงมากเลยอ่ะตัดออกนะอันเนี้ยนึกออก
ผู้หญิงเออ ได้จ๋าตรงไป
อันนี้ on air ไม่ได้อันนี้ต้องใส่ตุ๊ดตุ๊ด
ไม่หมายถึงว่าแบบ
กลัวอายุเยอะแล้วมันจะแบบว่ามีลูกยากหรือเปล่า
อะไรมินเพิ่งอายุเท่าไหร่เองยังเด็กอยู่เลย
แบบว่าเรื่องมีลูกยากอะไรอย่าง
โอ้ยมินเตรียมพร้อมเตรียมการไว้หมดแล้วค่ะ
คือฝากไข่อะไรเรียบร้อย
เรียกแบบไปนานแล้วค่ะใช่เตรียมการไว้นานแล้ว ใช่
ได้
แรงมากเลยอ่ะ
ไม่มันเป็นสัตว์อย่างไง
ไอ้คำถามนี้ต้องตอบไงคะปรึกษาคุณผู้ชมนิดนึง
สดดี เรียบร้อย
ตอบไม่ได้อ่ะขอเป็นคำถามค่ะ
Happy birthday
I did to you
เออ
Happy birthday to
มาดิ มาสิ
you มาแล้ว
ไอ้โอ๊ย
เออ
ไอมิน
Happy birthday
ไอมินคุณค่ะ
คนไหนมิน
อุ้ยเปิดตัวแฟนเหรอมีน
เปิดตัวแฟน
เปิดตัวแฟน
เปิดตัวแฟนเหรอ
นี่คือ แฟนตัวจริง
Happy birthday
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เปิดตัวแฟน
เปิดตัวแฟน
จบ
เปิดตัวแฟนเหรอ
เรียบร้อย
เออเอากลับ
ค่ะ
เอามินกลับมา
อ่ะคุณมิน insert ก่อนค่ะ
เออ
เปิดก่อน